สวัสดีครับพบกันในรายการสหวิทยาโหรา นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการ ในรอบนี้ก็มาเหมือนเดิมครับนะ กดแชร์กดไลฟ์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับนะ กดแชร์แล้ว นะตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะครับนะ แชร์แล้ว นะครับชื่อเล่น นะและก็คำถาม ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ก็มาทำรายการเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปนะครับรายการเราสหวิทยาโหราครับผมนะผมอาจารย์ท็อปครับผู้ดูแลรายการทุกรอบนะครับ นะ นะครับดูแลรายการในสหวิทยาโหรานะครับนะ นะดูแลทุกรอบนะครับมาแล้วนะครับนะกดแชร์กดไลฟ์ออกไปด้วยนะครับนะ นะทำในนามนะครับสหวิทยาโหรานะ ผมดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมครับกดแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามได้ นะ อืม นะ เข้ามากันได้นะครับนะ กดแชร์ออกไปด้วยเดี๋ยวต่อไปเราจะเพิ่มหมอดูเด็กเข้ามานะครับให้เด็กมาทำในรายการของเรานะ เออ นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับนะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ อ่ะเข้ามากันได้นะ กดออกไปนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ ดูที่คำว่าสด นะดูที่คำว่าสดนะถ้ามีคำว่าสดแปลว่าผมยังอยู่นะครับ นะดูที่คำว่าสดนะ ถ้ามีคำว่าสดแปลว่าผมยังอยู่นะครับนะกดแชร์ออกไป สวัสดีบาสนะบาสนะอาจารย์บาสยานารายนะเดี๋ยวต่อไปเป็นอีกหนึ่งทีมงานเรานะครับอาจารย์บาสยานารายนะ ผู้ชำนาญนะครับนะศาสตร์เวท นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะบาสยานารายผู้ชำนาญศาสตร์เวท นะเออ นะมาครับ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ นะถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับ มาครับนะชื่อแชร์แล้วแนนวันที่สิบหกจะมีโชคหวยไหม นะแนน นะเออ แนนชื่อแชร์แล้วนะ ชื่อเล่นคำถามไหนดูดิแชร์แล้ว แนนวันที่สิบหกจะมีโชคถูกหวยไหมยังครับมันไม่มีไพ่เหรียญขึ้นนะนะ ถ้าถูกก็ถูกน้อยอ่ะ มันยังมีออกดอกออกผลให้นะมาครับกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ครับนะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับนะ มาครับผมผู้ดูแลรายการสหวิทยาโหรานะมาเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามขอบคุณบาสมากที่เข้ามาแชร์ให้นะทีมงานเรา นะครับอาจารย์บาสนะครับยานนารายนะ ผู้มียานอย่างรู้ นะเข้ามาได้ครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม อืม เข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ อืม นะครับกดแชร์กันเข้ามานะขอบคุณนะครับหมอบาสยานนารายนะ มาครับกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนก็ป้องกันนะตัวเองด้วยการใส่แมสกันบ้างเนอะ นะใส่ผ้าอุดจมูกใส่แมสกันนะ โรคกำลังแรงนะครับช่วงนี้นะ นะแมสกำลังแรง มาครับเมตตามหานิยมนะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิมครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น บาสนะคนชื่อกัญญารัตน์เขาช่วยเราเรื่องเงินหรอครับ ก็น่าจะน่าจะช่วยนะไพ่ใบนี้ออกมาดีนะ นะบาสนะแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดี นะมาครับกดแชร์แล้ว นะตามด้วยชื่อเล่นครับ และตามด้วยคำถามนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะในศาสตร์วิทยาโหรานะ นะมาครับ มาครับกดแชร์แล้ว นะมาครับ มาครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่นและก็คำถาม กดแชร์ออกไปสิครับ นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะเข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไป นะ เออก็ใช่เขาว่าเขากะให้เงินเรามั่งสักครั้งหนึ่งนะเออบาท เขากะให้เงินเรามั่งสักครั้งหนึ่งนะบาทนะ เอาว่าจริงๆบาทเอ้ยอืม อ่ามาครับเหลืออีกสามนาทีเศษนะใครจะเข้ามาก็เข้ามาตอนนี้ดูที่คำว่าสด ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลผมไม่ได้อยู่นะครับกดแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะมาครับ นะผู้ดูแลรายการนะ อย่างเป็นทางการนะผมอาจารย์ท็อปนะครับนะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าและ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งหก ครับตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับตอนนี้ครับนะเข้ามากัน กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถาม ถามได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะ เวลาก็เหลือไม่มากนะครับอืม กดแชร์ออกไป นะกดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ นะเข้ามากันได้ครับ ดูที่คำว่าสดนะถ้ามีคำว่าสดแปลผมยังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ กดไลฟ์กดแชร์ด้วยนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ครับนะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการศาสตร์วิทยาโหรา นะเหมือนเดิมครับ นะเข้ามาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะเข้ามากันได้ เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ นะเดี๋ยวสักพักนึงผมอาจารย์ท็อปก็ต้องไปแล้ว นะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ นะสำหรับรอบนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ